ถ้าเราทำสมถะคือมุ่งให้สงบแต่ทำวิปัสสนาเนี่ยไม่ได้มุ่งให้สงบแต่มุ่งให้รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น อะไรกำลังตั้งอยู่และอะไรก็ดับไปเพราะนั้นในวิปัสสนาเนี่ยต้องการเอาไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ แต่ว่าการไตรลักษณ์เนี่ยมีถึง4ชั้นใช่ไหมครับชั้นกาย ชั้นเวทนา ชั้นจิตและชั้นอารมณ์ถ้าเราศึกษาไตรลักษณ์ในระดับแค่กายก็เป็นสมถะ ระดับเวทนาก็ยังเป็นสมถะอยู่ แต่พอไตรลักษณ์ขึ้นระดับจิตระดับอารมณ์เริ่มเป็นวิปัสสนาเพราะฉะนั้นสมถะวิปัสสนาเนี่ยทำร่วมกันโดยตลอด ใครบอกว่าคุณทำแต่สมถะไม่ทำวิปัสสนาเพราะนั้นพูดไม่ถูกนะครับ เพราะสมถะมันมีสองอย่างหนึ่งสมถะแบบพุทธกับสมถะแบบพราหมณ์สมถะแบบพุทธหมายถึงว่ามันเอื้อต่อวิปัสสนาตามลำดับเช่นเอากายกับเวทนาเป็นอารมณ์ อันนี้เป็นสมถะ แต่เอาจิตกับอารมณ์ เป็นนิมิตเป็นวิปัสสนา อันนี้ต่างเกื้อหนุนกันนะครับบางครั้งเราเอากายเป็นนิมิตบางครั้งเอาใจเป็นนิมิตบางครั้งเอารูปเป็นนิมิตบางครั้งเป็นเอานามเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่ในกายกับเวทนาเป็นรูปนะ จิตกับอารมณ์เป็นนาม นะหรือบางครั้งเป็นนามมารูปไอ้ รู้เนี่ยมันเป็นนามล้วนๆแต่ตัวจิตกับตัวอารมณ์เนี่ยบางครั้งเป็น นามล้วนๆบางครั้งก็เป็นนามรูป นะครับถ้าเอามา ตามรู้กายกับเวทนาเป็นรูปนาม เพราะฉะนั้น เราจะต้องเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสมถะวิปัสสนารูปกับนาม รูปนามหรือรูปล้วนๆและนามล้วนๆเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติในระดับเป็น นั้นเราก็ต้องดู ทั้งสองอย่างให้ละเอียดนะอารมณ์รูปนาม แต่ถ้าหากว่าเราทำเพลินๆไปวันๆโดยที่ไม่เห็นความแตกต่างแล้วเนี่ยพอเราไปนำเสนอไป บอกให้ผู้อื่นเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะบอกได้ชัดเจนว่าอะไรไปทำไปเหอะเดี๋ยวมันรู้เอง ไอ้คนมันยังไม่คนปัจจุบันมีเหตุผลนะครับไอ้การที่จะรับอะไรไปทำสักอย่างมันต้องรู้ชัดๆลงไปว่าอะไรมันเป็นอะไร ถ้าหากว่าคนมีศรัทธา ก็ทำไปสักพักพอมันไม่เกิดปัญญาที่จะมารู้เข้าใจเรื่องเดี๋ยวมันก็เลิก นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเชี้เห็นอะไรเป็นอะไรปั๊บมันก็ค่อยทำความเข้าใจไปค่อยๆทำไป แล้วค่อยๆเห็นปรากฏเห็นผลปรากฏไปตามลำดับ มันก็จะมีศรัทธาเกิดขึ้นให้มันจะเกิดปัญญาก่อน คือเคยเห็นว่าอะไรเป็นอะไรปฏิบัติวิปัสสนาหมายถึงว่าเอา ทั้งเบื้องต้นเอารูปนามเป็นอารมณ์พอเข้าสู่วิปัสสนาระดับสอง คือเอา ตัวรู้เป็นอารมณ์ซึ่งเราใช้กาย ใช้เวทนาเป็นเครื่องมือนะเป็นที่ตั้งของความรู้สึกเพราะมันง่ายดี เรื่องหนักเรื่องเบาเนี่ยก็ยังเป็นสมถะอยู่ใช่ไหม แต่การรู้สึกปรับหนักเบาเข้าไปสู่ หนักเบาของกายไปเห็นความหนักเบาของจิต แล้วสามารถแยกหนักเบาออกจากจิตให้เหลือตัวรู้ล้วนๆมันเข้าสู่อารมณ์วิปัสสนา ครับซึ่งตรงนี้ค่อยทำความเข้าใจไปทำไปทำความเข้าใจไป ลักษณะสติแบบนี้เขาเรียกสติสัมโพชฌงค์ไม่ใช่สติปัฏฐานละ ถ้าเราแยกเห็นเป็นอย่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะอยู่ปฏิบัติอยู่ในระดับสติปัฏฐานคือสติแบบเป็นรูปเป็นนามคือในระดับสมถะ แต่พอสติสัมโพชฌงค์เนี่ยมันจะนำไปสู่ธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะคือแยกให้เห็นสภาวะอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม อะไรเป็นนามรูปอะไรเป็นนามล้วนๆอะไรเป็นรูปล้วนๆแล้วนามรูปเนี่ยมันยังอยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ พอมาดู รูปนามเป็นมาดูนามรูปคือดูความคิดดูอารมณ์เป็น มันก็จะแยกตัวอารมณ์ ตัวอารมณ์ออกตัวรู้ออกจากตัวรู้ตัวคิดออกจากตัวรู้ มันก็จะกลายเป็นตัววิปัสสนา ล้วนๆตรงนั้นเรียกว่าธรรมวิจยะเราจะแยกให้เห็นถึงนามรูปรูปนามในจากกันแยกความคิด กับความรู้สึกออกจากกัน แยกกายกับเวทนาให้เห็นชัดว่าอะไรเป็นกายอะไรเป็นเวทนา กายกับเวทนาเป็นความรู้สึกทางกาย จิตกับอารมณ์เป็นความรู้สึกทางจิต นะ เมื่อเราปฏิบัติไปเดิน จงกรมไปสังเกตไปสร้างจังหวะไปสังเกตไปศึกษาไป รอบแล้วรอบเล่าซ้ำไปซ้ำมามันก็จะเกิดทักษะเกิดความชำนิชำนาญ ถ้าปฏิบัติอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นความก้าวหน้าไปแต่ละวันแต่ละวันไป แต่เราแยกอะไรไม่ชัดเนี่ยแต่ละวันก็ผ่านไปได้ความสงบนิดๆหน่อยๆ5 วัน 7 วันได้อารมณ์เสียนิดนึงรู้สึกเบาสบายเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะครับ ปฏิบัติตั้งนานแต่ได้อารมณ์นิดเดียวปั๊บมันก็หายไปแล้ว มันไม่คุ้มกัน เพราะนั้นอย่างน้อยเราสามารถสัมผัสปีติได้ทุกวันยิ่งดีเลยรู้สึกเบาสบายปลอดโปร่ง แล้วความคิดอารมณ์ต่างๆที่มันเคยวุ่นวายเคยสับสนเคยง่วง เหงาเหานอนมันเบาไปบางไปรู้สึกถึงความโปร่งเบาสบาย นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้มันเป็นงานศึกษาและพิสูจน์ เราจะต้องทำแบบ วิปัสสนาที่มีสติสัมโพชฌงค์และธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นตัวฐานเบื้องต้น ถ้าทำได้ถูกต้องความเบาที่เรียกว่าปีติแล้วทำให้เกิดความขยันอยากจะทำเรื่อยๆเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ความเบาโปร่งสบายตามมาเป็น ปีติสัมโพชฌงค์ก็ตามมาปัสสัทธิคือความสงบจิตความอิ่มเอิบจิตใจความสุขสงบจิตใจมันก็ตามมาเอง แต่ความตั้งมั่นของอารมณ์ความปล่อยวางในอารมณ์ที่มากระทบได้ง่าย มันก็ตามมาเองอันนี้เป็นองค์ของโพชฌงค์ ครับ ดังนั้นในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะตอกย้ำในช่วงนี้ในช่วง10 วันแรกตอกย้ำกลับไปกลับมาเรื่องอารมณ์เหล่านี้จนกว่าท่านทั้งหลายจะคุ้นแล้วก็สัมผัสได้จริงๆแล้วก็เห็นสภาวะนี้ได้ด้วยตัวเองจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นสภาวะที่นึกตามที่ผมพูดนะครับ แต่สภาวะที่ท่านไปทำแล้วสัมผัสได้ด้วยใจตนเองจริงๆไม่ใช่เป็นความจำแต่เป็นความรู้ที่เกิดจาก ตัวที่ท่านได้พิสูจน์ตัวเอง ผมเห็นนักปฏิบัติของเราปฏิบัติ5 ปี 10 ปีอารมณ์ไม่เปลี่ยนแปลงเบื่อเบื่ออยากอยากอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นะแล้วทำท่าจะ ไปติดออกไปข้างนอกเตลิดเปิดเปิงไปทั้งที่ปฏิบัติยิ่งนานมันน่าจะดียิ่งดีขึ้นนะครับแต่ยิ่งนานยิ่งแย่ลงเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกละ ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง มาศึกษาเริ่มต้นศึกษากัน ให้ถูกต้องอันไหนที่ศึกษาดีแล้วก็โอเคเก็บไว้เป็นต้นทุนอันไหนที่มันไม่ถูกเราก็มาปรับอีกนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นอย่ากลัวต่อการปรับ เพราะเราจะต้องการเปลี่ยนตัว ไตรลักษณ์ที่มันเป็นกฎกติกาของ รูปทั้งหลายเนี่ยให้มันจำกัดอยู่แค่รูปจริงๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีวิปัสสนาเข้าไปแยกไอ้ตัวไตรลักษณ์ของรูปมันจะเข้าไปสู่เป็นไตรลักษณ์ของนาม ไอ้ไตรลักษณ์ของนามนี่เองมันจะก่อให้เกิด พอใจไม่พอใจหรือ ไม่ชอบใจขึ้นมา เปลี่ยนเป็นไตรลักษณ์ของนามละ แต่ถ้าเราศึกษาไตรลักษณ์คงไว้แค่รูปไม่ให้ไปดูไม่ให้ไปครอบงำถึงนาม ตัวนามที่ปรากฏ เป็นตัวรู้ มันก็จะเป็นไตรสิกขานะครับไตรสิกขาส่วนมันจะเป็นอย่างไรนี่รายละเอียดตรงนี้ผมจะได้ลงลึกในวันต่อไป เรื่องนี้จึงอยากจะให้ลอง พิจารณาตามนะครับ พอเรา เดิน นานเท่าไหร่ก็ได้โดยที่ไม่รู้สึกเกร็งไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกล้า อันนั้นหมายความว่ามันถูกต้องละเพราะมีการปรับเปลี่ยน ทดสอบหนักทดสอบเบาทดสอบผ่อนคลายหาวิธีแก้ไขเรื่อยๆส่วนใหญ่พอเราทำไปเต็มที่3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงล้าแล้วอยากจะพักแล้วไปคิดเรื่องอื่นละ นั่นแสดงว่าทำผิดมาตลอดอ่ะ ถ้าทำมันทำถูกแล้วมันจะไม่ล้ามันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่เบื่อ เพราะฉะนั้นถ้ามีผลวันไหนมีผลเบื่อล้าเซ็งหมายความว่า ทำผิดมาตลอด เราจะต้องตั้งท่าแก้ไขใหม่เรื่อยไปทุกวันทุกวันทุกวันมันจะต้องมีถูกขึ้นมาวันหนึ่งละ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งละเอียดประณีตสุขุม มันจะต้องใช้สติปัญญาจริงๆเราจะเอาตามความอยากตามศรัทธา เก่าๆเนี่ยผมว่ารับรองเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ได้ชื่อว่าปฏิบัติก็จริงแต่ว่าไม่เห็นความก้าวหน้าไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เราก็เสียเวลา เหนื่อยเปล่า นะครับผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อย่าเห็นความเปลี่ยนแปลง ของแต่ละท่านเนี่ยสามารถสัมผัสต่อการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะต่อไปเราจะต้องเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งแนะนำเพื่อนเพราะว่าเรามีอายุพรรษามากขึ้น คนที่มาคบค้าสมาคมรู้จักเราก็เข้าใจว่าเราบวชปฏิบัติมานานคงจะรู้อะไรดีๆคงจะแนะนำเราได้ เอาพอไปถามแล้ว แนะนำไม่เป็นโลเป็นพายแนะนำอะไรไม่เข้าใจสับสน ก็แสดงว่าสิ่งที่ท่านทำมาไม่ถูก ถ้าท่านเข้าใจถูกทำถูกมันจะต้องบอกกันได้สิเพราะว่ามันพิสูจน์ได้คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องลับอะไรแต่เป็นเรื่องที่ต้องการรายละเอียด ครับ เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นก็ต้องปรับแก้ใหม่ นะถึงแม้ว่าเป็นเรื่องนามธรรมเป็นปัจจตังรู้ใครรู้มันก็จริงนะครับแต่ในแง่บทพิสูจน์คือมันอยู่ที่การแสดงออกการชี้นำการแบ่งปัน แต่ถ้าเราจะไปติดสมถะเพียงอย่างเดียวก็เสียเวลาเพราะสมถะปฏิบัติไม่ยากครับแต่ว่าเราจะไปเสียเวลากับมันทำไมไม่คุ้มกันสมถะที่เป็นไม่ใช่แบบพุทธนะ แต่สมถะไม่เป็นแบบพุทธคือเป็นสมถะที่ต้องทำตลอดเวลาคู่กับวิปัสสนา อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ว่าอารมณ์ที่เราตามรู้กายกับเวทนาเป็นสมถะพอไปตามรู้จิตกับอารมณ์เป็นวิปัสสนา แล้วเวลาจับตัวรู้ได้ชัดขึ้นชัดขึ้น วิปัสสนาก็เปลี่ยนเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์หมายถึงความรู้สึกตัวมันชัดของมันเองโดยที่ไม่ต้องไปเติมไปแต่งไป อะไรมันแต่มันชัดแต่ชัดแบบเป็นตัวของมันเองนะไม่ชัดไม่ใช่ว่าเพ่ง ไม่ใช่ว่าตอนไหนที่ไม่ได้ปฏิบัติแล้วความชัดก็หายไปตรงไหนปฏิบัติความชัดก็ปรากฏอันนี้ไม่ใช่นะครับถ้าเป็นปรมัตถ์แล้วไม่ว่าเราจะปฏิบัติ ในรูปแบบหรือนอกรูปแบบความรู้สึกตัวชัดอยู่เสมอ นั้นปรมัตถ์ปรากฏละ นะทีนี้เราจะทำไงให้มันชัดอยู่เสมอนั้นหมายความว่าจะอาศัยการตอกย้ำซ้ำทำซ้ำในการทำอยู่นั้นจนเป็นนิสัยแล้วครับจะเป็นนิสัย Mr. Man, unfortunately, you are only one. <laughs> I feel tired sometimes. Okay, I try to share about this for you. We talk about how to develop the energy of mindfulness to be stronger and stronger. How to transform the law of nature. When we mention about the law, we talk about the changing, suffering, and non-self.
Changing or impermanent, the same thing. Suffering or imperfectness, suffering or difficulty, suffering or hard, and suffering and unhappy, the same meaning. We call suffering. Non-self, maybe we call selflessness, selfless, selflessness or non-self, non-being, non-abiding, yeah, or non-substantial, we call anatta, anicca, dukkha, anatta, changing, suffering, and non-self, the same meaning. How to aware of that? When you step down, touch the floor, you feel heavy. Okay. When you lift up your feet, you feel light. That's the law of nature. So how you aware of such a heavy and light, heavy, lightly and heavy, lightly all the time? Don't attach it, and at the same time don't ignore that. Just observe it, aware of that all the time until you observe become more experienced, more skillful, become your auto feeling. Yeah. So that you try to repeat, keep repetition of the practice. Don't lazy. Try to practice and practice again. Like the monitor, they move all the time. Monitor. When you turn on the button, monitor move and generate the light. When generate stop, and the light off by auto. The same thing. When you are aware of your bodily movement or the light, mental or light come up in your mind by nature. Okay. เพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจลักษณะอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันแล้วเรารู้สึกถึงความก้าวหน้าของการปฏิบัติวันนี้รู้สึก ทุกวันอะไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันนี้ดีวันนี้ไม่ดีเนี่ยแสดงว่าเราไม่เข้าใจกฎของมันถ้าเราเข้าใจกฎของมันเนี่ย เราบวก5 5บวก5เป็น10มันก็ต้องเป็น10ได้ทุกเวลาแหละจะบวกตัวไหนมันก็เป็น10นั่นหมายความมันถูกในวันนี้บวก5บวก5เป็น12พรุ่งนี้5บวก5เป็น10เมื่อรืนนี้5บวก5เป็น18อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละ หมายความว่าบางวันบวกผิดบางวันบวกถูกวันนี้ได้อารมณ์วันนี้ไม่ได้อารมณ์นี่แสดงว่า ไม่แยบคายในการทำ นะ ถ้าหากว่ามันมีผลออกมาเหมือนกันกระทำก็ต้องเป็นลักษณะกฎอันเดียวกัน วันนี้ทำแล้วมันเบาพรุ่งนี้ทำแบบเดียวกันมันก็เบาแบบเดียวกันเลยถ้าทำถูกนะ วันนี้ทำแล้วรู้สึกเบาวันพรุ่งนี้ทำแล้วทำไมมันหนักแสดงว่าวันนี้ที่มันหนักแสดงว่าทำผิดตลอดละ ก็ต้องแก้ครับแก้จนสามารถที่จะให้มันผลออกมาแบบเดียวกันทุกวันคือผลในทางที่เป็นบวก นะ เหมือนเลขว่าเมื่อ5 บวก 5มันจะเป็น10ไม่ไปบวกที่ไหนมันก็10บวกวันไหนก็10บวกเวลาไหนมันก็10นั่นแหละ ไม่ใช่บวกเวลาหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งบวกเวลาหนึ่งเป็นอีกไม่ใช่นะครับอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันถ้ามันถูกต้องแล้วอย่าปฏิบัติตอนไหนมันก็ได้ผลออกมาเหมือนกัน นะถ้าเป็นวิปัสสนา ดังนั้น เวลาเรามานั่งปฏิบัติเนี่ย เราต้องการประสบการณ์ที่มันชัดเจน แต่เวลาเราจะลุกออกจากที่นี่ไปเข้าห้องน้ำไปตักข้าวไปหลับไปนอนไปแล้วก็ตามความรู้สึกตัวที่เราทำณที่นี้มันก็ยังติดตามเราไปอยู่ทุกหนที่แห่งไม่ใช่ขณะที่ทำนี่เราจำได้ดีพอลุกไปลืมแล้วนี่แสดงว่าไม่ใช่ละ แสดงว่าสติสมาธิแบบนั้นมันเป็นลักษณะของสมถะพอหยุดทำแล้วหายเลยอันนี้เป็นสมถะ แต่ถ้ามันเป็นวิปัสสนาแล้วแม้เราหยุดทำแล้วมันก็ยัง ทำงานได้อยู่ นะครับทำงานได้อยู่ อันนั้นก็อยากจะให้ ศึกษาโดยแยบคายการลุกการนั่งการย่างการเดิน เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนทั่วไปไม่ต้องรู้อะไรก็ได้ เขาบอกเป็นธรรมดา แต่สำหรับผู้ปฏิบัติวิปัสสนาจะไม่ใช่ธรรมดา เพราะคน หนึ่งถ้าจะเพาะรูปเนี่ยมันจะมายืนเดินนั่งนอนมาพูดมาคิดมาได้ยินมาสัมผัสอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็เหมือนท่อนไม้ท่อนหนึ่งแต่เพราะทำไมมันจึงยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดได้ ก็เพราะมันมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่านามเข้ามา เพราะนั้นการเคลื่อนไหวของรูปก็คือการเคลื่อนไหวของนาม การเคลื่อนไหวของนามการเคลื่อนไหวของรูป เพราะนั้นในสูตรของพ่อเทียนว่าดูกายเห็นจิตนะครับดูคิดเห็นธรรม ดูกรรมเห็นปรมัตถ์ดูอริยสัจเห็นนิพพานนี่ท่านก็ผูกเป็นคำช่วงสั้นๆเราอยากจะดูจิตก็ดูกายให้ชัด นะพอเราดูกายมันก็เห็นจิต นะ พอไปเห็นจิตไปเห็นความคิดอ๋อเห็นธรรมละ เห็นสภาวะธรรมเกิดดับตลอดเวลา ถ้าความคิดเก่าไม่เกิดความคิดใหม่ ความคิดเก่าไม่ดับความคิดใหม่ก็เกิดไม่ได้ ความ นั่งเก่าไม่เกิดนั่งใหม่ก็ไม่ปรากฏลักษณะนี้ถ้าเราไม่ นะฮะดูอาการเกิดดับลักษณะหยาบๆอย่างนี้ก่อนการที่จะไปสัมผัสการเกิดดับ ขั้นละเอียดก็เป็นไปไม่ได้อีก นะ เพราะฉะนั้น ในช่วงภาคปฏิบัติเที่ยวนี้นะครับในช่วง 10 วันแรกเนี่ยผมจะตอกย้ำเรื่องนี้จนกระทั่งว่า ทุกคนจะต้องเข้าใจได้นะแต่ว่าเว้นแต่บางคนเกิดอคติ ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไม่เชื่อฟัง ไม่อยากทำด้วยอะไรนี้ ก็ไม่สามารถประกันผลได้นะครับ แต่ถ้าเราไหนๆมาแล้วมาเพื่อการศึกษามาเพื่อการทำความเข้าใจ จะต้องมีความรัก ความเคารพในการกระทำ มันก็จะเห็นผลชัดเจน เพราะฉะนั้นเวลาแยกไปทำใครทำมันผมก็ไม่ได้ไปตามรบกวนนะปล่อยให้เป็น สิทธิของแต่ละท่านที่จะรับผิดชอบตนเอง แต่ในช่วงเช้าช่วงเย็น เมื่อมารวมกันแล้ว ผมนำเสนอประเด็นแล้วก็ท่านไปปฏิบัติมาทั้งวันนะท่านจะต้องมีประเด็นต้องถามละ นะสิ่งที่ทำไปเนี่ย สิ่งไหนเข้าใจสิ่งไหนเข้าใจทำแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ท่านไม่กล้าถามเองก็ท่านเขียนเป็นโน้ตมาให้ผมในแต่ละวัน เพราะแต่ละคนมีปากกามีกระดาษอยู่แล้ว เขียนเป็นโน้ตสั้นๆมา ถ้า เกรงว่ามาเนี่ยมันลืมประเด็นที่จะถามไอ้ตอนที่ปฏิบัติอยู่มันสงสัยว่าเอ๊ะเป็นยัง ก็จดเอาไว้ก็ได้ครับเพื่อความก้าวหน้าของการปฏิบัติเราจะได้เป็นการเรียนรู้เป็นกระบวนการ มีทั้งสุคือฟัง จิ พิจารณา ปุ การซักไซ้ไล่เลียงไต่ถาม ลิเมื่อถามเข้าใจแล้วต้องนำไป จดจำนำไปปฏิบัตินะชุจิปุริ นะกฎกติกาของการเรียนรู้ไม่ว่าส่วนที่เป็นรูปธรรมนามธรรม นะครับ เพราะฉะนั้นมาเที่ยวนี้ผมคิดว่าเราได้สัปปายะดีทุกอย่างตามที่เราได้บอกกันไม่ว่าเรื่องอาหารสถานที่ เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค แล้วก็บรรยากาศก็เงียบนะครับไม่มีอะไรรบกวน เดี๋ยวก็ชาวบ้านญาติโยมก็ตามมาบริการอย่างดีเป็นโอกาสให้เราได้ศึกษาได้เต็มที่ เพราะนั้นจะไม่อยากให้เสียเวลาไปเพราะเรื่องอื่นนะครับเรื่องจะไปเอาแต่ความสงบและความเงียบสบายโดยที่ไม่เกิดปัญญาก็ไม่อยากให้เสียเวลา เพราะอย่าอยู่ลำพังจะอยู่ให้สงบสบายจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่เกิดปัญญามัน ไม่คุ้มกันเพราะตัวปัญญาคือเป็นตัวที่เราจะต้องนำไป ใช้นะครับ ตัวสงบไม่สงบมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันแต่ตัวปัญญาเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาใช้ได้ตลอดเวลา นะ เราก็เอาผลที่มันเป็นตัวเป็น เขาเรียกว่าเป็นสาระแก่นสารของการปฏิบัติ ดังนั้นเองก็วันนี้ที่เราได้ทดสอบการยืนการเดินการนั่ง แน่นอนว่าการยืน ก็จะหนักกว่าการเดิน การเดิน การยืนก็หนักกว่าการระหว่างการยืนกับการนั่งเนี่ยอันไหนหนักกว่ากันครับ อันไหนรู้สึกทนยากกว่ากัน
นั่งครับ
ฮะ
นั่งครับ
นั่งยืนนี่สบายกว่าใช่ไหม
ครับผม
ระหว่างยืนกับเดินอันไหนสบายกว่า
เดินครับ
เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเดินสบายกว่าเพราะอะไร
ผมได้เคลื่อนไหวครับผม
เคลื่อนไหวมันได้เห็นไอ้ความเปลี่ยนแปลงมันสอดคล้องกับกฎของอนิจจังใช่ไหม
ครับผม
แต่ยืน มันสบายน้อยกว่า เพราะอะไร ระหว่างยืนกับนั่งอันไหนรู้สึก สบายอันไหนรู้สึกไม่สบายระหว่างยืนกับนั่ง
ยืนสบาย
ยืนสบายกว่าเลย
นั่ง ครับนั่ง
ระหว่างยืน กับนั่งเนี่ยอันไหนสามารถรักษาได้ทำได้ยาวกว่าทำได้นานกว่าระหว่างยืนกับนั่ง
นั่งครับสามารถได้ทำได้นานกว่าครับ
นั่นก็แสดงว่านั่งสบายกว่ายืน
นั่ง
เมื่อกี้ท่านบอกว่ายืนสบายกว่านั่งเนี่ยอย่าสับสนนะ ใช่ไหม
ครับ
ถามว่าระหว่างนั่งกับยืนเนี่ยอันไหนสบายกว่า <laughs> ถ้าสิ่งไหนมันสบายกว่าจะต้องทำสิ่งนั้นได้นานใช่ไหมแต่ท่านบอกว่านั่งสบายกว่าแต่ว่ายืน สบายกว่าไม่ได้เพราะยืนไม่ได้ไม่นานแสดงมันไม่สบาย
ครับผม
เพราะนั้นก็ต้องเหตุผลมันต้องลงตัวกันนะมันงั้นมันขัดแย้งกัน เพราะอะไรเพราะยืนเนี่ย น้ำหนักมันลงที่เดียว คือเท้าใช่ไหม แต่พอเรานั่งเนี่ยน้ำหนักมันขยายฐานรับน้ำหนักมันกว้างกว่า พอฐานน้ำหนักมันกว้างกว่าไอ้น้ำหนักมันก็จะไม่ไปทับท่อเลือดลมของเราให้ตีบตันทันที การต้านมันก็จะมีน้อยเพราะเลือดลมยังไหลได้สบายอยู่ เพราะอะไรฐานรับมันกว้าง แต่ยืนเนี่ยฐานรับน้ำหนักมันแคบใช่ไหมคือแค่ฝ่าเท้าเพราะนั้นน้ำหนักก็ไปลงสมมติน้ำหนักละ50 กิโลมันก็ไปทับข้างละ25 โล นั้น25 โลมันไปทับท่อเนี่ยมันก็จะตีบตันมากกว่านั่งนั่งเนี่ย มันก็กระจายไปหลายจุด แต่แล้วแต่นั่งท่าไหนนะถ้านั่งท่านี้บางทีอาจจะ มันไม่เบาเหมือนนั่งธรรมดาแล้วใช่ไหมเพราะฐานรับน้ำหนักมันแคบกว่าคือแคบไปครับ เพราะฉะนั้นต้องดูอาการหนักอาการเบามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับมันจะต้องมีเหตุผลให้หนักให้เบาแต่ต้องสอบหาให้ได้ว่าเพราะอะไรมันจึงหนักเพราะอะไรจึงเบา แล้วก็ปรับตามความเหมาะสมของมัน แล้วมันก็จะได้นั่นคือตัวเขาเรียกธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะก่อให้เกิดโยนิโสมนสิการคือตัวปัญญาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็ทำไปแค่หนักแค่เบาแค่สบายไม่สบายเป็น มันไม่ได้อะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วปฏิบัติไปนานเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
นั่งมันมีง่วงง่วงด้วยครับผม
อันนั้นเพราะเราเพลินนะเพราะมันสบายเกินไปมันเพลิน
ครับ
แต่นั่งแบบนี้จะเพลินไหมนั่งอย่างนี้ง่วงไหม
ไม่
แต่ว่าเวลาง่วงไม่นั่งแบบนี้สักทีเลยใช่ไหม
ครับ
แต่ผมไม่เวลาง่วงขึ้นมาผมก็ลุกขึ้นนั่งแบบนี้ง่วงก็หายแล้วนี่ แต่ว่าเราก็นั่งแช่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละถ้าเดิมมันง่วงอยู่แล้วนะเพราะมันเพลินสบายทำให้เพลินไม่สบายทำให้เผลอ เพลินทำให้ง่วงเพลินทำให้ขี้เกียจ
ครับ
แต่ว่าถ้าเผลอเนี่ยทำให้คิดทำให้เบื่อ ถามว่าเอ๊ะเบื่อเพราะอะไรจึงเบื่ออ๋อเพราะเราเผลอ นะอันนี้ก็เป็นวิธีการที่สืบค้นหาเหตุผลต้นไปเพราะไม่มีอะไรเกิดโดยบังเอิญมันต้องมีที่ไปที่มา ไอ้ตัวสอบถามสอบหาที่ไปที่มาเราแก้ไขตัวนั้นเป็นตัววิปัสสนา นะถ้าเรานั่งแช่นั่งเพลินอยู่นั่นเป็นตัวสมถะ เพราะว่าเราไม่รู้จักที่ไปที่มานะครับ เพราะฉะนั้นใน วันนี้เราเอาบทเรียนนี้ไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเอาไปซ้อม ทำดู เราก็ขอให้แต่ละท่าน ได้ มีการบันทึกไว้ก็ดี นะครับว่าวันนี้เราทำ อะไรแค่ไหนและตอนเย็นนำมาถาม แล้วก็นำไปบันทึกว่าตอบว่ายังไงแล้วเอาไปแก้ไขถูกไหมอยากจะให้ศึกษาเป็นกระบวนการขั้นตอนไม่ใช่เพลินวันวันวันจำอะไรไม่ได้ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะปัจจุบันเนี่ยมันยุคของการที่ว่ามีการแบ่งปัน เพราะเราไม่ได้หวังเพียงเพราะเราสบายเท่านั้นถ้าเราสบายเราก็อยากแบ่งปันความสบายนี้ ให้เป็น อะไรล่ะ นะเป็นผลให้ตอบสนองเพราะเราอยู่ด้วยปัจจัยสี่ของผู้อื่น เพราะเขาก็จะต้องได้รับผลบุญกุศลนี้ ไม่ใช่ว่าเราได้ รับปัจจัยสี่เขาจะเป็นบุญกุศลโดยอัตโนมัติมันก็ไม่ใช่นะครับไม่สมเหตุสมผล ที่เขาได้รับบุญกุศลจากเราเพราะว่าหลังจากเราได้ รับ ปัจจัยสี่จากเขาแล้วเราเอามาปฏิบัติเกิดสติปัญญาแล้วเอาสิ่งที่สติปัญญาของเราเนี่ยไปบอกไปแนะนำเขาให้เขาได้ทำอย่างที่เราทำ นั้นบุญกุศลเกิดที่สมเหตุสมผลนะครับพอเขาก็ได้บุญกุศลเพราะเขาได้มา ถวายปัจจัยสี่ถวายความสะดวกสบายแก่เราแล้วได้รับธรรมะได้ศึกษาธรรมะได้ฟังธรรมะในสิ่งที่เป็นประโยชน์จากเราแล้วเขานำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความรู้สึกสบายอย่างเราเป็นนี่เขาก็ได้บุญกุศล นะอันนี้ก็เรียกมีการแบ่งปันมีการทดแทนตามกฎของธรรมชาติ ดังนั้นเราก็หวังว่าแต่ละท่านจะมีความมุ่งมั่นนะครับ ในการศึกษาเรื่องนี้สำหรับผม นั้นก็ภาวนาไว้ว่าเจอที่ไหนถามที่นั่นสงสัยที่ไหนถามที่นั่นได้เลยผมมาเพื่องานที่เราจะมาช่วยกัน นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขอร้องก็คือว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปพูดคุยกันให้เสียเวลาหรือไปทำเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ ที่ไม่ได้กำหนดรู้นะจะทำอะไรก็ขอให้ได้กำหนดรู้ ให้รู้สึกตัวชัดๆด้วยนะความรู้สึกตัวชัดก็จะบอกเราว่าสิ่งที่เราทำนี้ควรหรือไม่ควร นะเหมาะหรือไม่เหมาะมันก็จะบอกเราเอง แต่ถ้าเราไม่ได้กำหนดรู้อย่างนี้ไปก่อนมันก็ทำไปเรื่อยเปื่อยบางทีสิ่งนั้นก็ทำให้เราเสียเวลาและทำให้คนอื่นเสียเวลาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรกฎกติกาอะไรที่เข้มงวดนะแต่ขอให้เราอยู่ใน ช่วงของการศึกษาทั้งสมถะวิปัสสนา เพราะปัจจุบันนี้เรา ในฐานะพระสงฆ์นักบวชเนี่ยก็ได้รับการ เพ่งเล็งว่าเราทำอะไรให้กับสังคมได้บ้างสังคมเริ่มรู้สึกว่าพระสงฆ์เนี่ย ไม่เป็นประโยชน์ละเขาจะโละทิ้งละอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องแสดงเห็นว่าความบวชเป็นพระในพุทธศาสนามันมีประโยชน์ต่อสังคมที่เป็นรูปธรรมอย่างไรได้บ้างเนี่ย เราก็ต้องศึกษาแล้วครับ เราจะมั่วมันเมื่อก่อนคงไม่ได้ละนะก็ศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน ผมเองนั้นเรื่องศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่พ.ศ. 2520เป็นต้นมานะครับถึงปัจจุบันเนี่ย40 ปีคิดว่ามีความ ผ่านประสบการณ์ถูกผิดดี ไม่ดีมาพอที่จะมาบอกท่านได้ว่าอะไรมันใช่ไม่ใช่นะ ก็ขออนุโมทนาสำหรับเย็นนี้นะ เรากราบพระแล้ว